INTP ไม่ได้เย็นชานะคะ ทุกคนจะชมเขาว่าเป็นผู้ใหญ่เกินวัย แต่ว่าไม่มีใครเคยถามเลยว่าทำไมเด็กคนหนึ่งจะต้องแบกความเป็นผู้ใหญ่นั้นไว้ ในวัยที่เขาควรจะเป็นเด็ก พวกเขาเติบโตมาพร้อมกับบทเรียนที่ว่าการแสดงอารมณ์จะทำให้เรื่องแย่ลง ไม่เคยถูกอนุญาตให้แสดงอารมณ์ได้อย่างเต็มที่หรืออย่างที่เขารู้สึกจริงๆพวกเขาจึงเรียนรู้ที่จะใช้เหตุผล แยกตัว เงียบขรึม และก็พยายามทำตัวให้มีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา พวกเขาคือคนที่คอยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น แต่กลับไม่ค่อยมีใครถามว่าเธอเป็นยังไงบ้าง พวกเขาเริ่มที่จะเก็บอารมณ์ไว้ ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความรู้สึก แต่เพราะทุกครั้งที่พยายามจะแสดงออก กลับเจอแต่ความไม่สบายใจ หรือการถูกเมินเฉยจากคนรอบข้าง เลยเลือกที่จะเงียบ แม้ในวันที่กำลังเจ็บปวด จึงมักที่จะหลบไปทำในสิ่งที่ทำให้ว้าวุ่นน้อยลงใช้ตรรกะเพื่อทำความเข้าใจกับความเจ็บปวดของตัวเอง แยกมันออกเป็นรูปแบบเป็นแพทเทิร์นแทนที่จะรู้สึกกับมันอย่างแท้จริง เมื่อรู้สึกว่าตัวเองต้องการความรัก พวกเขาจะให้เหตุผล และเมื่อเจ็บปวด พวกเขาจะถอยออกมา ไม่ใช่เพราะว่าไม่แคร์ แต่เพราะว่าไม่เคยมีใคร ตามเขาเข้าไปในความเงียบเหล่านั้นเลย ตรรกะนั้นทรงพลังก็จริง แต่การถูกกอดอย่างเข้าใจก็ทรงพลังไม่แพ้กันแต่ INTP ส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านั้น และก็หวังว่าจะมีใครสักคนจะเข้าใจว่าความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีความเจ็บปวด